อุ้ยตาย อยู่ดีๆก็แบตหมดให้ตายเธอโรบิน ที่สุด
ผมบอกแล้วต้องถือ
อุ้ย <laughs> ตายแล้วอายอ่ะเดี๋ยวก่อน ไง โอ้ยแบตหมดเดี๋ยว อันนี้ก็ ไม่หรอกเอาให้ดูเฉยๆ อันนี้ชุดหน้า เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดู เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเอามา ทำให้ดู จะมาบอกให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้นี่ข้างหน้า3ทาง ข้างหลังยังโหด คันนี้ กำลัง ใส่12 นิ้ว นี่ใส่12 นิ้วด้วย เดี๋ยวมา ดูคันนี้ดีกว่า นี่คันหนึ่ง คันนี้อีกคันหนึ่ง ก็ เดี๋ยวนะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่ง นะครับที่ กำลัง นี่ ยิงไปแล้วแหมไม่ทันให้ดูว่าอันนี้ที่ยิงนี่ยิงใส่อะไรยิงใส่เหล็กรถเลยเหรอ
ยิงใส่ไม้ครับผม
อ๋อ
ยิงใส่ไม้ ทำกิ๊กไว้ข้างล่างครับผม
อ๋อทำยัง
ทำแล้วครับ
อ๋อทำจีข้างล่างใช่ไหมเจาะ
ครับผม
สักรูไหมได้ไหม
ไม่ได้เจาะครับไม่ได้เจาะ
ถ้าเจาะปุ๊บ
ถ้าเจาะปุ๊บก็โดนเล่นแล้วครับผม
อันนี้ก็อีกคันหนึ่งอันนี้ก็ มาจากพนมสารคามนะครับ ดูคันนี้ดีกว่าเอเวอเรสต์ อันนี้ ใส่ ตัวตู้ตัวเดิมนะครับตู้เดิมตู้ซับวูเฟอร์ตัวเดิม นะครับ แล้วก็ โรดแล้วไอ้ตัวนี้มันจะติดไหมเนี่ย
เดี๋ยวดิมันไม่ได้ติดหรอก
ตอนนี้คือผมให้เขายัด เอาฟองน้ำเนี่ย ยัด ตัวตู้ตัวเดิมนะครับเป็น8 นิ้ว นะครับจากเดิมทีเนี่ยลำโพงขอดูหน่อยดิแปดรถไปเอามาที่ลำโพงตัวเก่า8 นิ้ว ที่มันเป็นซับวูเฟอร์อยู่นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยผมใส่เป็นตัว Expert นะครับตัว P20F เนี่ย ตัวเก่าเนี่ยมันกิน เรียกว่าความถี่เนี่ย มันไม่นุ่ม มันแข็งนะครับแล้วก็เขาต้องการความนุ่มขึ้นมา ก็มาเจอกับโฟคอลลายไม้ตัวนี้นะครับก็คือเป็น เรียกว่า ใช้ตู้เดิมแต่ตัวตู้เดิมเนี่ยเราทำการ damp แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเราก็ damp ให้หมดเลย นะครับหลังตู้ก็ต้อง damp เพราะว่าหลังตู้ตัวเนี้ยมันจะมา อยู่ช่วงนี้ตรงเนี้ย damp เนี่ย damp นะครับแล้วก็ รู ทุกครั้งเลยเวลาที่ทำใส่ลำโพงเนี่ย ผมอ่ะ จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ หักของเฟสที่เกิดขึ้นเสียงที่เกิดขึ้นจากตัวลำโพงแล้วมีเสียงก้องเสียงกระทบ กับอะไรที่มันเป็นห้องต่างๆตรงเนี้ย พอเราทำใส่ฝาปิดปุ๊บตรงเนี้ยครับมันจะมีความห่าง หรือกระทบกันกับ ไอตัว พลาสติกเนี่ยแล้วมันจะมาก้องอยู่ในนี้ นะครับที่มันเป็นรูอะฮะ รูที่มันเป็นโพรงทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ด้านข้างของตัวเคาะตัวไอตัวขอบลำโพงพวกนี้ครับ มันจะมีเสียงก้องอยู่ในรูนั้น จะทำให้เสียงเบสเนี่ย มีเสียงซ้อน แล้วก็เป็นเสียงที่เราไม่อยากได้ด้วย เพราะเวลาเบสที่มันไปซ้อนกันเนี่ย มันมาหักล้างกับเสียงเก่าจะมา หักล้างกับเสียงใหม่ที่เกิดขึ้นเพราะนั้นน้ำหนักของเสียงก็จะไม่มี เพราะนั้นในนี้เราจะแก้ให้หมดเลยตรงไหนที่มันจะเป็นจุด โหว่เพราะนั้นเวลาที่มันฟังเวลาที่ลำโพงเดิมฟังเนี่ยเสียงก็ เขาเรียกว่า เบสมันเบลอเยอะนะเบสเยอะแต่เบลอคือมันไม่คม นะครับอันนี้ก็สำหรับ Ford Everest นะฮะ มาดูชุดหน้า เนี้ยเราก็ทำการ damp เห็นไหมทุกจุดที่ผมทำอ่ะส่วนใหญ่ผม damp หมดเลย นะครับตัวนี้ก็ใส่เป็น ลำโพงสองทางใส่ในตำแหน่งเดิมแล้วทำเป็นระบบ Active นะครับทำเป็นระบบ Active ก็คือ ลำโพงเนี่ยอยู่ช่องในตำแหน่งเดิมนะครับ tweeter อยู่ในตำแหน่งเดิมเดี๋ยวผมหา ตู้ tweeter อยู่นี่ ตัว tweeter เนี่ย ตัว tweeter เนี่ย ผมก็ จะใช้ damp แปะเหมือนกันทุกจุดที่ยึดใส่ลำโพงเนี่ยนะครับ ยึดใส่ตัวลำโพงเนี่ยต้องแข็งแรง นะครับต้องแข็งแรงแล้วก็ไม่ให้มีเฟส บวก วิ่งเข้าหาเฟสลบเพราะลำโพงเนี่ยบวกกับลบเนี่ยคืออะไรบวกคือการ ดันออกไปข้างหน้าเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเฟสบวก ถอยมาข้างหลังเราเรียกว่าเป็นเฟสลบเพราะนั้นเฟสลบเนี่ยจะต้องไม่วิ่งข้ามมาหาเฟสบวกได้นะฮะ ก็ เสร็จแล้วชุดนี้นะครับก็ ทำ ระบบขึ้นมาใหม่ตัวนี้เนี่ยข้อสำคัญเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Ford ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Everest Ford กระบะเอ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ยยุ่นขอบไอ้กระบะเนี่ยดังด้วยป่าวะเสียงฮัมดังนะ กระบะแคปเนี่ย ที่เป็น Ford นะดังหมดเลยเพราะฉะนั้นเทคนิคของการใช้วิทยุตัวเดิมสำหรับ Ford ตระกูล Ford ผมใช้คำว่าตระกูล Ford ละกัน มันมีสองยี่ห้อนะครับมี Honda กับ Ford ที่เวลาพอใส่ เสียง เอาพ่วงจากสายจากระบบเดิมของเขามาเนี่ยมันจะมีเสียงฮัม ตามคันเร่งวู้ วู้วู้เลยเนี่ย ของเราเนี่ย ไม่ได้มีการทำการตัดระบบของตัวรถจะไม่ได้ใช้ทำการตัดระบบของตัวรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเฉพาะที่ใช้อยู่ที่เราอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับไอ้ระบบพวกนี้ก็จะไม่มีตัวที่ เอามาขับ8นิ้ว Focal นะครับก็จะเป็นแอมของตัว Musway นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแอมขับ8นิ้วตัว Focal นะครับแล้วก็สายที่เดิน โอ้ย ขอโทษมาเหยียบกล่องสายที่เราเดินออกมาจาก ระบบ ของเดิมนะครับ อันนี้ เราไม่ได้ตัดต่อนะแต่ว่าไปพ่วงกันออกมานะครับ ก็เดินเข้ามาใส่ processor ของ Alpine นะครับตัว 0850X นะครับตัวนี้เนี่ยจะต้องใส่เป็นรุ่นนี้เท่านั้นเพราะว่า สัญญาณที่ออกมาจากตัว Ford เนี่ย มันจะมีข้อดีข้อเสียของแต่ละชุดของเขาอยู่นะครับเราก็ไปดึงเอามา ทุกชุดทุกย่านความถี่นะครับชุดหน้าเนี่ยของเขาเนี่ยความถี่เขาก็จะไม่ครบเดี๋ยวมันสั่นเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ อ่ะ โอเค เนี่ย ไม้นี้ผมหมดพลัง แป๊บฟังหน่อย เนี่ยอย่างนี้เนี่ยอย่างสมมุติว่าที่เราทำใส่เดิมทีเนี่ยที่แผง ประตูเนี่ยเราก็จะใส่อยู่ตรงขอบด้านข้างของตัว ลำโพงด้วย เพราะอย่างที่ผมบอกอะครับเวลาที่เราทำใส่ลำโพงไปแล้ว ลำโพงอันเก่าเนี่ยดูลำโพงอันเก่า ลำโพงอันเก่าเนี่ยมันเป็นตัว พลาสติกช่วงชักมันสั้นนะครับแล้วก็ เป็นกลวยกระดาษ ความถี่ที่ลงอ่ะมันไม่ลึก เพราะนั้นเสียงโลเสียงโลเนี่ยก็คือเสียงกลางต่ำเนี่ย เวลาที่ เป็นของเดิมมากับรถเนี่ย มันไม่ได้ลงต่ำมาก เพราะนั้นเวลาที่เราฟังอ่ะมันก็จะแบบ เนื้อมันจะน้อยแต่เวลาพอเราเปลี่ยนใส่เข้าไปใหม่เนี่ยเสียงกลางต่ำเนี่ยมันจะเยอะพอมันเยอะมันก็จะเกิดการสั่นเยอะขึ้นเพราะนั้นเราต้องแดมเข้ามาช่วยเหมือนกันครับเวลาพอเราทำแล้วเนี่ยไอ้เจ้าแผงตัวเนี้ยที่ช่างกำลังทำอยู่ตัวเนี้ยนะครับมันก็ไปติดอยู่กับหน้าลำโพงมันก็จะสั่นด้วยเพราะนั้นเราก็จะเก็บไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวที่เป็นตัวเก็บเสียงสีขาวๆเนี่ยครับที่เป็นตัวเราเรียกว่าใยสังเคราะห์เนี่ย มันก็จะ แปะกลับไปคืนเหมือนเดิมก็ยังคงทำงานได้เหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นในส่วนที่เราจะทำเพิ่มเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยตรงไหนที่เป็นจุดข้อด้อย ตรงไหนที่เป็นจุดข้อด้อยเราจะเก็บงาน อย่างเมื่อกี้เนี่ยตัวเบลต์ข้างตัวนู้นเนี่ยช่างเขาก็กำลัง ไล่เก็บแล้วก็จะเอาไอ้เจ้าตัวนี้ครับยัดเข้าไป เพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างนะครับให้ไม่ให้เสียงมันไปอื้ออึงอยู่ในนั้น พวกนี้ก็จะเก็บเพราะนั้น Ford Everest นะครับข้อ ที่กังวลสำหรับ ติดตั้งเครื่องเสียงที่มันดัง เสียงอื้ออึงเสียงบือเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่มี นะฮะอันนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำเนี่ยต้องรู้ ในรุ่นรถของแต่ละคันแต่ละรุ่นด้วยว่า ข้อจำกัดของเขาคืออะไรแล้วเป็นแบบไหนแล้วทำออกมาแล้วเสียงเนี่ยจะได้ เรียกว่า ผ่อนคลายคือฟังเพราะเป้าหมายของการทำเสียงอะครับ ของเดิมที่มากับรถส่วนใหญ่ จะฟังเบาแล้วไม่ชัด แต่เราอะต้องการฟังเบาแล้วให้มันชัดเพราะรถพวกนี้เราไม่ได้ฟังดังอยู่แล้วครับแต่ ประเด็นเลยคือพอเราขับไปแล้วมันไม่ชัดเสียงอะมันไม่ชัดเพราะนั้นเข้ามาปรับปรุงคุณภาพเสียงเนี่ยคือเราต้องการให้มันฟังเบาๆแล้วมันชัดแล้วได้ยินทุกเสียงเพราะนั้นนี่คือเป้าหมายของเราที่เรากำลังทำมันขึ้นมาเพราะนั้นเสียงที่เป็นข้อกำหนดบางอย่างที่ทำให้เสียงไม่ชัดเราต้องทำการ ปรับปรุงนะครับให้เสียงเนี่ยมันออกมาให้ชัดที่สุดเพราะนั้นเสียงเนี่ยเวลาพอเราฟังเบาๆแล้วต้องการให้มันชัดเนี่ย ก็คือทำไม เสียงอะไรที่ไม่ได้ดังมาจากลำโพงถือว่าเป็นเสียงรบกวนทั้งหมด เห็นไหมครับเพราะนั้นในตัวของ Ford Everest เองเนี่ยมันก็จะมี จุดที่เป็นจุดด้อยนิดๆหน่อยๆในรถแต่ละคันนะครับมันจะมีจุดด้อย นิดๆหน่อยๆที่เราต้องเข้าไปปรับ แก้ไขให้มันเป็นไปตามอย่างที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราต้องใส่ใจเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือ Ford นะฮะก็เหลือ ชุดหน้า นี่เดี๋ยวก็จะมีออนนี่เขายังไม่ได้เดินสาย ก็จะให้ดูว่าฟิวจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ไปรบกวนกับ ส่วนต่างๆของตัวระบบรถนะครับเพราะเราเดินแยกออกไป นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ Ford ก็ เดี๋ยว ผมจะไป ไล่ทำจูนเสียงคันนู้น ก็ที่เป็นตัว3ทางหน้าแล้วก็เป็น SQL ข้างหลังนะครับใส่10นิ้ว DB Drive Twitter DB Drive นะครับแล้วเดี๋ยวจูนเสร็จอะไรเสร็จ ตัวนี้ใส่ processor 2ตัว DSP 2ตัว แยกกันอิสระหน้าหลังแล้วก็คันนี้กำลังทำตู้อยู่คันข้างหลังนู่นก็ทำงาน sound ชุดใหญ่ ก็ ใหญ่จริงชุดนั้นใหญ่จริงข้างหลังนะครับเป็นเชฟ แล้วก็ทำ4ประตูคันนี้ก็ใส่10นิ้วเหมือนกัน ใส่10นิ้ว DB Drive นะครับกับ ARC แล้วเดี๋ยวพา เอามาให้ชมนะครับขอบพระคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ